มาดูวิธีการหุงข้าวแบบมืออาชีพกัน เรามีเทคนิคดีๆ มาแนะนำทุกคนนะ ตัวนี้เราข้ามขั้นตอนการซาวข้าวนะ แล้วเราก็จะเติมน้ำมันพืช น้ำมันพืชแบบไหนก็ได้นะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ เท่ากันเลยนะทุกคน แล้วก็คนข้าวให้ทุกอย่างเข้ากัน เตรียมพร้อมที่จะกดหุงเลย หม้อที่เห็นนี่คือเป็นหม้อแบบ commercial นะทุกคน คือพอหุงเสร็จก็จะ warm ในตัวเลย ไม่ต้องถ่ายข้าวออก ปริมาณที่เราหุงในคลิปก็ประมาณ 15 ถ้วยนะทุกคน ระบบหม้อหุงข้าวนี้นะ เขาก็จะมี cook แล้วก็ steam แล้วก็ warm นะ เราจะรอไปจนกว่าเขาจะเป็น warm สีเขียวนะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ 1 ชั่วโมง อันนี้เรารวมเวลาพักข้าวด้วยนะ มาเปิดดูข้าวที่เราหุงเสร็จ ข้าวจะเม็ดสวยแล้วก็ขาว น้ำส้มสายชูจะช่วยให้ข้าวไม่บูดง่าย ส่วนน้ำมันพืชจะทำให้เม็ดข้าวอวบอั่นแล้วก็ไม่แตก ดูน่าทานใช่ไหม ลองนำสูตรนี้ไปใช้ดูในร้านของตัวเองนะ รับรองลูกค้าจะติดใจนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย